โอ้ไม่ได้คิดสคริปต์ไปเลยเดี๋ยวเขียนสคริปต์เลย
โอ้มื้อนี้ขาขาวเนาะ
ก็สวยกันอย่างแน่ละเนาะ
อืม
นี่บ่แม่นหยังดอกใส่กางเกงขายาวบ่ได้
ด่ามันบอก
อุ้ยด่าเป็น
อันบ่แม่นหยังนะอันตะเข็บมันปิ
อืม
เอ้ย
บอบอปีเดอร์
บ่ติดกระดุมบ่ได้
เอออืม
ชื่อว่าผม
แม่นอย่างนี่ถือถ้วยให้เบิ้ง
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พบพ่อร่วมโตสมหัวกันอีกแล้วนะคะ
เออ มันสิเปลี่ยนอาชีพแบบมัน มันสิเขย่ามันหันมันถือแนวเขย่าออกมา
บ่ฮู้เล่นเด้อ
โอ้ถวยถวยโอ้ย เอามาคูรถไว้ขนาดโอ้ยบ่ได้ดอก
ถือถ้วยเขา
อันนี้ อันนี้ให้จะโกงคักมีหอดรีโมท
มีหอนรีโมท
พากันซื้อหยังมากินมื้อนี้
ผัดกระสุไก่
ไก่
ตำรวจที่มาบุกบ้าน
แล้วก็ส้มตำ
มาค่ำผู้เฒ่าบ่มีแรง
มาโหลด
มีอะไรที่
อุ้ยเขามาวันนี้เขามาแต่เว้นเด้ที่รักมาสามนี่
ผู้เฒ่าบ่มีแรงต้มข้าวต้มให้เลากินอยู่
พูดเลย
ย่าแม่ย่า
อืมลูกไผ่ดีเด่นตัวนี้
ดีเด่นตั่ว
แล้วตอมใจลูกไผ่แล้วอิ่ม
มื้อนั้นว่าอั่นสิพาไปเขาชนะฌาปนกิจแหมมื้อนี้แล้วว่าเมื่อยลัดเหร
แล้วอิง
อืม
อย่าเรา
สู่สู่อีกผู้หนึงบ่ได้ดอก ไปกรีดหอดยางเนาะ
อืม
เออ
สวนยาง
เดี๋ยวเขาคือบอกเสือเราไปหา
สี่หาร้อยไร่พุ่นไหม
อืม
ตู้เสื้อให้หน่อยเสือจ้างเราใส่
บ่ฮู้บ่ฮู้ยังบ่ฮู้ยัง
ใส่แต่นั้นบ่ขลังเด้มึง
บูตัวดอกเช็ค GPS อยู่
อันนี้เตรียมชุดไปไหนเหรอคะ
อาบน้ำ
หืม
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำ
เขาสิว่าห้อนโต
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
อืมมื้อนี้มัน
สัปเหร่อจะใส่เสือตัวเก่าเลยหัวลอง
มื้อนี้มันเติมมาบ่ฮึเห็นแต่ว่าเขาเปิดเสรีแล้วก็มื้อนี้อารมณ์ดีเนาะ
วันนี้มันเยี่ยมเหรอมัน ปั่นแห้งแต่เลย
อารมณ์ดีแล้ว
อืมบ่ได้พ้อกัน
เอาแม่เฮาไปเปิดเด้เพิ่นก็ห้องไม่ลูกไงก็เลยหัว
อืม มันมาจะใส่ว่ากินนี่วะ
ผู้นำเขาบังคับบ่แม่นอยากไปเปิดผู้นำบังคับ
นี่
แม่เฮาไปให้วันนี้ อันมันโพรอยอย่างก็ เราก็มานะ เปิดล็อกกัญชาเว้ย
เมเทอร์นะ
อยู่ไหน
อยู่บุรีรัมย์สนาม
สนามบุรีรัมย์
โอ้
สนามสนาม
เขามีงานเหรอ
งาน
ผู้นำเด้เขาบังคับไป
งานนี้เราก็มานะ
อืม
เปิดล็อกกัญชาเออ
อืมปลดปลดได้ข้าวหนึงกับปีดคือเก่าหาเสียงแล้วแล้วกับปีด
อืมจ๋าจ๋าแล้วรู้สึกว่าอันเธอมีอันนั้นออกแล้วนะ
เนียงอะ ใส่ใส่หันมาเบิ่งเอามือเอามือ
เก่าตั้งโดนแล้วแหละ ขนาดเมื่อวานไปเมือง
ขนมไผ่
ขับรถไหมกินตลอดทางเลย
ขนมไผ่สับเปลือรักแล้ว
บูดตัวนี้
เรื่อง
บ่
หามัน
บูดแล้วเนาะ
มองมันจ่อยมันจะเบิ่งไหมเราเราคุ้นกับของเนี่ย
ไม่เห็นน้องมุกไหมแต่ก่อนผอมๆเดี๋ยวนี้อวบขึ้นมาน่ารักมีน้ำมีนวล
โดน ผ่านมา
เดี๋ยวก็หิวอันนั้นเดี๋ยวก็หิวอันนี้
สีเหลืองอีหลีเลยไอ้เรามันสี
ได้ยังเฮ้ยเสือได้ยัง
ติดเหลืองเด้อ
เหลืองเลย สีเหลืองอีหลี
จ้าจ้าบีบเบิ้งจ้า
จ้าเฮ็ดจังซี่ไหม
ช่องบินได้อะช่องบินได้
จับ
เดี๋ยวทดสอบก่อนเฮ้ยอุ๊ย
ทำไมของน้ำไม่มี
อะไรเนี่ย
ของแท้เลยของแท้ของแท้
อืม
จับมาใส่ใน
มันเป็นฟองน้ำเลย
เก่งสีรุด
เวลา
ของ
ได้
จะเบิ่งเอา
เธอของจ้าของเธอตุ่มยุ่ง
ตุ้มยุ่งดิ
ขั้นบ่ฮะขั้นบ่
กำลังปง
ยุ่งกัดไหมขั้นบ่
กำลังปง
เฮ้ยมันนี้เพิ่นเปลี่ยนเสื้อเฮ้ยมันนี้เพิ่นใส่
วันประเทศหมา
อันนี้เพื่อนใส่ซื้อใส่สูทไปใส่นี่
เปลี่ยนเสื้อ
หนาว
อืม
โอ้ยอย่าว่า
น้องก็สบาย
โอตี
อันน้องเมรุกำลังจะมา
เมรุเมรุ
ไม่รู้มาก
นี่
มาตร
โอ้ยอย่าเปิดเด้อพัดลมหนาวเด้อขอลอง
โอ้เจ้ามือร้อนแห้งมือนี่
อู้
โอ้ยอาบน้ำมาหันยังสิฮอดอีกอยู่
เออเหนียวเหนียวจริงๆมึง
หนหนาวแห้งอีหลีนี่นี่
มันหัวจะอาบน้ำมาให้
หนาวคือกันเด็
ก็เอาด่าขึ้นเนี่ยมันติดติดเหลืองของเขานี่
เฮ้ยเอาละ
ตีแต่กินนมแล้ว
อยากมีแต่ตุ้มหอยขัน
หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานนะคะ
อุ้ยเก็บได้ตังค์หนึ่งบาท
เพราะว่าบ้านเขาเนาะบ่ว่าง
มือนี่มัน
มัน
อวยไป
หมดแล้วเอาคุณบอก
นี่สีแดงเอาเพื่อสีเหลืองก่อนนี่
อุ้ยไปเบิ่งกันไกลไหม
โอ้มัน ถูกไงจะคนแล้วนะเตรียมอยู่
เรนนี่แหละก็เรนนี่แหละอวยพัดลมไปหาพุ่น
เอาอันนี้ก่อน เอาไม้เอาไม้กวาดพี่มัวไม้กวาดมาปัดดิ
เอาไม่กวาดกวาดมัน
ก็เลยบ่ได้เป็นปูเป็นบียังบ่ได้พวกอยู่
ไปหยัง
หน้า
โอ้ยเป็นคนดี
แน่ไม่เดียวเนาะ
เอานั่งบอกว่าให้เอาเปลือกไปทิ้ง
จักบาทจักบาท
มันเป็นคนดีจังเลย
เขาส่งมาให้กิน
หัวไม่มันตรงมา
ผู้บ่าวส่งมาให้กิน
กูปาดที่เหลืออยู่แล้ว
โอ้ผู้เบาส่งทุเรียนมาให้กิน FC
ผู้บ่าว
เบา
เออติคือดีแท้สมยอมกันเลยแมันบ่เกิดมึงตักตกลงคาโตวกับมันยัง
เบาตัวมาให้
บอมันมันสิกินน้ำข่อยแล้วมันก็เลยเขาส่งมา
สองสามหน่วย
บังเกอร์บ่ได้หวงเลยขอให้กินทุเรียนน้ำนี่เมียบ่หวงเลย
อืม
อืม
ว่าจะให้กินทุเรียนน้ำแบ่งเมียให้เลยว่าซั่นเอาทุเรียนมาแลกเนี่ยมึงบ่หึงบ่หวงเลย
ก็เอาเลย
คิดบางว่าข่อยนี่เขาส่งมายังเขาส่งมาไปหอด
บ่
Thailand หอด Thailand อยู่ครับสมือสมือว่าเขาสิส่งทุเรียนมา
บ่มีหึงมีหวงเลย
อืม
อืม
บ่มีเลย
อืม
อีหลี
พอเศร้าทายแล้วปูผาแล้วลินไข่เว้ยบัดนี้
เอ้า อันนี้ก็ใจรักอีหลีวะ ใจรักแท้
บอกแกงุ่นงานนะเห็นแต่
ใส่เสียค่ายอมกินได้แดกวะเนาะมันนี่กูนี่
โอ๊ยเขาลงคาถาไปแล้วล่ะ
ไปหาเลี้ยงสร้างผม
ปากปากก็ดี
เดี๋ยวมันเมาเมาเขาบอกอหย่างกันก่อนหน้านี้
ฮะ
อะไร
เอาก็บอกว่าให้เสียซื้อสร้างมาเลี้ยง
อืม
เออ
บ่ได้ขึ้นรถพ่วงเลย
เป็นอาชีพหนึ่งอีดีดีเด้
กะตัวบ่กะตัวบ่แพงอะล้านหนึง
เนาะ อันเมียก็ถือถืออันอ่อยอยู่ทางล่าง
ผัวกับ
ผัวกับกี้สายอยู่ทั้งทึ่ง
ขี้สร้าง ปล่อยว่าจ้า
อ้อยบ่จ้าอ้อย
เอออย่าไปหาบอกเขาโอ้ย
เอาอันนี้ก็
อันนี้อันนี้บ่ได้บอกเด้ออันนี้บ่ได้บอกแค่ว่าไอ้ไปซื้อสร้างมาเลี้ยงอีดีมันเป็นอาชีพหนึ่งแต่แค่มาเลี้ยงสร้างแต่ข่อยยังอยากเลี้ยงอยู่เลี้ยงหาหกปีก็ได้กำไรได้ทุนได้
บ่ได้ว่า
ได้แล้วเนาะ
กำไรเนาะ เออ
ตัวตัวจะบาทที่สั่งแพง
เป็น
ล้าน
เป็น
ล้านเหรอ
ล้านหนึ่ง
ล้านเด้อ
ตัวหน่อยที่สุด
ตัวหน่อยหาล้านพุ่นเด้
หึ
ล้าน
มันสิได้กำไรยำยำหยัง
ฮะ
อัน
บ่ได้ได้กำไร
แม่ว่าพ่อใหญ่อันนั้นเลาไปลงภูเก็ตเขาให้เดือนละ
ขายนี่บ่
อืม
เดือนละสองหมื่น
กะ
ซื้อซื้อสร้างน้อยมาเลี้ยง
ต่อตัวหนึ่งแหม
อืม
อยู่อยู่อิหยังดอกอยู่ภูเก็ตน่ะที่เขาลงไปอะ
สั่งมันใหญ่ไว้เด้
อันเห็นบออันไอ้นี่แหม่หน้าคางหันแหม่แกว่าพี่ไส้แกขายสร้างนั่นได้รถไถคันหนึ่งรถเกี่ยวคันหนึ่งแล้วก็ได้ซื้อหน้าอีกแล้วก็ได้ใช้หนี้ธกสแกว่ามันก็สิจักบาทมันก็สิได้หลายล้านอยู่ตัวสร้างตัว
ของพ่อใหญ่อานน่ะ
เขาซื้อมากินกูมือเขาไปเห็นขายในขวดละบาทนี่
หนึ่ง สร้างคนละอย่างเนาะ
เรายกล่างเจ็ดบาทเนี่ย
ก็แต่ว่าตัวเป็นหลานเป็นหลานในร่างนึงมีแต่หลายตัว
ขวดหนึงมีสองตัวเหรอ
นั่งนี่โอ้ยนั่งต่ำ
มันเป็นเตียงนี่ฮักอยู่เลย
เต่าแตกบ่ละคือ
ตามขาไปทาง
ถ้าคนละเตียงวะ
นางไก่เมียมัน
มาแม่เจกิด
บ่หมานเลย
นั่ง
ไป
น้องๆ เสิร์ฟหน่อย
ทีนี้ไปนอนเลยเลย
เงินเฟ้อเด้เจ๊เงินเฟ้อเด้มื้อนี้
ว่าสิพา กินข้าวได้ยังสิไปกินยาที่นอนเลย
อืม
กินพอละจิจอย
เอาป่วยเนี่ยป่วยอีหลีดู
เพราะว่า เดี๋ยวต้องกินยารัดไว้นะนี่ รู้สึกไม่ค่อยสบายโอ้ยไทยไง
กินยารัดไว้
แม่ แม่โทรมามันก็บอกแนวนั้นมันบอกมันคิดมาหอดแม่
อืม
ก็มันเบามันก็ไปเลยเนาะ
เอียเกาะกินยารัดไว้
รู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวต้องกินยารัดไว้
ไม่กลัวไม่สบาย
โอ้ยไทยใหญ่เลย
เห็นแต่ตะดงคอมเมนต์กันเลยไปเปิดฟัง เอ้า
เขามีแต่ปล่อยไก่หรือปล่อยสร้างเลยตัวนี้
ห่วยอิหยังกัดล่ะ
แค่กำลังใจเต็มที่อะเนาะ
แซ่บบ่กินบักม่วง
กินยารัดไว้
มาเจ๊จ๋าจะขา
เอาแล้วพอกันไหมค่ะพี่น้องคะกินข้าวกินน้ำกันเนาะ
จ้า
สวัสดีค่ะ